เราจบบัญชีเราจะเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีสามีเราก็อาจจะคอยวิ่งเอกสารให้คอยรับลูกค้าพอที่พอจะรับได้เนี่ยค่ะช่วยกันดูแลลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือมีอีกกลุ่มนึงค่ะก็คือเปิดด้วยกันกับ เพื่อนจับมือกันแต่เคสนี้ค่ะสำนักงานบัญชีไปได้ไหมคำตอบคือไปได้ค่ะรอดด้วยแต่ท้ายที่สุดค่ะจะทะเลาะกัน หลายๆเห็นหลายคู่เลยก็มีทั้งคู่ที่ยังอยู่ด้วยกันน่ารักดีนะคะแต่ก็อีกหลายคู่ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเดินมา10คู่ทะเลาะกันประมาณ 8-9 คู่ นะคะคือทะเลาะกันตอนปลายทาง นะคะซึ่งการทะเลาะกันตอนปลายทางจากที่อาจารย์ได้รับฟังมานะส่วนใหญ่เธอทำงานมากฉันทำงานน้อย เอ๊ะ ฉันก็ช่วยเธออยู่นะฉันทำงานเยอะไปเธอแค่หาลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะคือเริ่มจะเกี่ยงงานกันละแล้วการทะเลาะกันของบางคนก็แยกย้ายกันด้วยดีนะคะแบบอ่ะงั้นก็แบ่ง ลูกค้ากันไปเลยจบๆต่างฝ่ายก็ต่างไปเปิดสำนักงานใหม่ดูแลเป็นของตัวเองนะคะคนที่ทำบัญชีไม่ได้แค่เพียงมี connection ในการหาลูกค้าได้อยู่ก็จะเริ่มมาเรียนรู้วิธีการ ทำบัญชีเอง